ขี้เกียจไอ้น้องไม่พ้นตายพ้น
เฮ้ยพ้นมาว่ะพ้นมาว่ะ
เฮ้ย ตาย
นี่ไง double kill
สวยสวย เชียตอนนี้มาว่ะตอนนี้มาว่ะตอนนี้มาว่ะ เชียตอนนี้มาตอนนี้เรามา เชียตอนนี้เราเอาจัด
ดูแลตัวเองดีๆ
ป่าละ
นะคนดี
นะ คนที่อยู่เลนล่าง
ทางล่าง เอาบอกกูอะ เอาบอกกูอะ
ไอ้เนมไอ้เนมไอ้เนมเนม
เออหมุนหาพ่อไงไอ้เหี้ย
จะตีจะตี
นี่มาเอาบัฟแดงนี่ให้เลย
เฮ้ย
โอ้ย
เชีย ให้แล้วเด้อ เชีย
อะไรออมเหี้ยอะไร
ทำจริงว่ะ ไปตัดเลยตัดเลยให้ตัดเลยให้ตัดเลยให้นี่รุดให้รุดให้
นี่แน่
เฮ้ย อย่ายืนใกล้กู
อุ้ยโดนหลับโดนหลับ
เฮ้ยมึงอย่าไปอย่าใกล้กูไอ้สัตว์ไม่ใช่ damage กูเมื่อกี้กูกับตายไอ้สัตว์ เย็บแม่ไปพลเอาวะ เย็บไอ้สัตว์ยืนใกล้กูมึงโอ้โหเหี้ยเชี่ย damage กันไอ้สัตว์โคตรจุกเลยไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมมันเกิดจัดอะ
เราจะแพ้ตรงที่มันลำดูดเลือดเนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะฟอร์เรนเราก็ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย
เราบัมอยู่
ตัดเลย
ไปละ
เราบัม
โอ้ย
คน
อยู่เราบัมอยู่เราบัมอยู่ เราเข้าใจ พลต่อยมันก่อนดิพลโอเคมีจานผมไปช่วย
มันอมแล้วมันอมแล้ว
โอเค เดี๋ยวผมรอให้ผมรอให้เดี๋ยว
คุณนอนไปยิงคุณนอนไปยิงคุณนอนไปยิง
รอให้รอให้
ไม่ต้องรีบนะเอ็ม
ไปเอาเลยเอาเลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไหม
อ๋อมันเคลียร์คีย์ว่ะ
ไม่ต้องรีบ ช่วยพลดีกว่า เราช่วยพลมาช่วย
ผม10 วิว่ะ
เฮ้ยเนมเนมเนม ขึ้นมาเนม
8 7
พลช่วยได้พลช่วยได้ไหมพลพล โอเค แล้ว
ระเบิดแม่ง
ฟเรนอยู่พุ่มแดงฟเรนอยู่พุ่มแดงทุกคนฟเรนฝั่งมันอยู่พุ่มแดง โอเคมันน่าจะกลับบ้านละ
ทางแม่ง
สัตว์มันใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ย มากลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
สวย กูแทงป้อมแม่กูแทงป้อมแม่
สวย
เออนาว่าพล กูมินติ
เฮ้ย
อ่า
<laughs> ของกูไอ้น้อง ของกู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหลอก
ไอ้เหี้ย
อย่าเลย
ไอ้เหี้ย
โคตรสวยอ่ะเมื่อกี้เหี้ย
จริงแต่ว่าดอกกูสวยกว่าว่ะ
คุยลูกดอกนะมายังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่กูทำโน้ตเก่งไอ้เหี้ย ให้เตะไปกลาง ไม่ เอ้ยเสียล้างอ่ะเสียล้างอ่ะเสียล้างอ่ะทีมเสียล้างทีมเสียล้างอยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างสองมันเดินไปหาพวกมึงแหละ
โอเค
ดักเลยดักเลย
พล
ย้อนสอนเข้ามาเลยย้อนสอนเข้ามาเลย
คิดว่ากูจะหนีไง กูคิดว่ากูจะหนีหรือไงอ้าว
เซฟอมให้เตะหนีไปแล้ว เลยอยู่เลยอยู่เลยอยู่ อะไรเทพมีเทพอยู่อย่ากลัวมีเทพอยู่ ไอสัตว์เทพย้อนอยู่น้องอย่ากลัว
เทพน้องนำทัพเทพนำทัพเทพนำทัพ
เทพน้องให้เทพน้องให้มีคนนำกูก่อนกูละดีมากดีมาก
บอกนายหญิงเฉย
<laughs>
เราเนี่ยเออ ตามมาตามมาตามมา ไปละกูออกละ
โอ้เฮียเซฟอมทัน
เอ้ยแม่งอมทัน
โอ้แม่งโอมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันรูดป้อมไป
ไอ้เหี้ยปั๊ม <laughs> มันยิงกู มาเทพกูทำให้ไอ้เหี้ยตีมังกรให้อยู่ เทพอยู่คู่ไกลกลัวอะไรวะ เฮ้ย
กูเลงแล้วกูเลงอยู่ เราต้องใช้สูตรนี้คุณน้อม
โอเค
แม่งคุณน้อม
เดี๋ยวเอ็ม
คุณน้อมผมการคุณอยู่ผมการคุณอยู่
ไม่
ดีแล้วพลที่ไม่เข้าไปพลมัน
ตัวปอๆไม่เอามึงเอาตัวแทงเหรอวะเพื่อน
ไม่เพื่อนมันไม่มีตัวอะไรชนเพื่อน
มึงขับรถไปก่อนก็ได้ขับรถให้แบบเผื่อเจอตัวก่อนมึงขับชนเลยไอ้เหี้ย
กูขับหลบแล้วคุณออมแต่มันไม่มีทางหลบต่อไปแล้ว
<laughs> หมดตีแม่สุดท้ายก็ไม่เข้าพวกมึงก็ตายอยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ยสองตัวมึงอ่ะ มึงจะยังไง
เข้ามาเอง
จะ ไอ้เหี้ย
แก้ตัวแก้ตัว
เอ็ม
ออมตายที่ออมตายแน่เลย
ดันกูดันโยกูดันโย
ไง
มึงปล่อยกูหายได้ไม่ต้องชวนมันก็ได้คุณเอ็ม สัตว์กุนเทพนะกูไม่ถึงขนาดนั้น ไอ้เหี้ย สุดท้ายปะ flicker มีไหม
I used to call,
flicker มีไหมเพื่อน
กูเป็นเหมือนครั้งนั้นเลยไอ้เหี้ย
leave me alone.
ก็ถามเลยมี flicker วะ เฮ้ยใครไป ตัดแล้วอยู่ตัดแล้วอยู่ตัดแล้วอยู่ เทพด้วยจุติแล้วน้อง เฮ้ย
สวยเพื่อน
เฮ้ยใครมา
ดูดิโอ้โห
บอลกูช่วยอยู่บอลกูช่วยอยู่
ตอนหนุ่มเทสดีมา
สวัสดีครับฟู
เนม ออกมาเพื่อน
เออ
กูลุยฟรีกูลุยฟรีกูลุยฟรี
เรารออะไรอ่ะเรารออะไร
เลือดกูเด้ง
กูลุยฟรี
กัน
ขึ้น
กูลุยฟรีกูลุยฟรี
อ่ะรออะไรกันอ่ะ ตามมา
กูลุยฟรีกูลุยฟรีแต่ flicker กูไม่มี โยโยโย วิ flicker ตั้ง5 วิ แล้วไปทำใครอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ที่กูตาย
เอ้ยเฮียมันลำใส่กู ที่แม่ง
กูเอาหมดกูตาย
ที่แม่งผิวอย่างวะไอ้สัตว์
เฮ้ย บอกคุณออมรู้ดิ ออมสู้มันออมสู้มันออมเออ
ไอ้ที่นี่พากูตายไอ้สัตว์มึงเหรอ
ไม่ใช่กู
ไม่มึงพากูมาฆ่ากูก็ตายไอ้เหี้ย ทำบนอยู่นะเจ
ต่อโลที่ไม่ใช่ตายนะเว้ย
กูเอง
คนเฮียต้องมึง
เฮ้ยนะ เฮ้ยเฟรนำกู
ไม่ทันได้กดอันตีอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยโคเลนแม่งโลเด้งเหี้ยอะไรขนาดนั้นเนี่ย
มาละ นางมาเย้ย พยายามกูพยายามกันป้อมอยู่พยายามกันป้อมอยู่พยายามกันป้อมอยู่ เอาไปป้อมกูไอ้สัตว์ อย่าขอร้องอ่ะ
ฮายาเสียตายเกิดแล้วไอออม
พยายามตีล้างอยู่พยายามตีล้างอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามแล้วพยายามแล้ว
มึงตีไม่ได้นะไอออมไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันตายไอ้ตาตายแต่เกิดมึงตายเกิดแล้วมึงอ่ะ
เฮ้ย
ไอออมออมกันไปออมสวยออม
กูพยายามอยู่พยายามอยู่พลกูรูดจนมือกู
ฮายาเสียตายเกิด
แสบได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียมันหมดเกิดกันหมดแล้วฝั่งนู้นอะ
อย่าเฮ้ย กูทำหมดใจแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย นี่อยู่ไหนน่ะเนี่ยอยู่
เดี๋ยวคลิปกลางอันนี้
เฮียอะไรออม
ไปกันไป
โอ้ ฟิกอะเอ้ยไม่ใช่ฟิกมันหนีไป ให้แต่อยู่ล่างให้เตะหน้าด้านล่างยาวอยู่
มาออม
คนเล่นเหรอ
โซนลาดีกว่า
อุ้ยกูเกือบละ เฟรนตายเฟรนตายเฟรนตาย
เหี้ยระเบิดใส่หน้าแม่งเลย
พอก่อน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 
ไอ้แนมไปถอยกันแนมถอยกันแนมใจเย็นแนม เราไหวเราไหวแต่ข้าต้องรอเวลาแป๊บนึงเรากลับไปรีเรื่องก่อน
โอ้ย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 
โอ้ยเชี่ยมันตาย เอ็มมึงรู้เปล่ากูเชี่ยอะไรโคตรแรงเลย
เฮ้ยเอฮายาสีเขียวฮายาสีเขียว
โอเค
สวยชาติสวยชาติยกหมดยกหมด แต่กูจะตาย
ที่ไม่ตายเอ้ย
ขายฟรีมาขายฟรีใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนค่อยเล่นก่อน
เราจริงจังเราจริงจัง
เดี๋ยว
เฟยอยู่กูเฟยอยู่กูเฟยอยู่กู โอ้โหเฟยมันมีเชี่ยโลอีกเฟยตายเฟยตาย
มาช่วยน้องล้างให้
กูมีแคลกูมีแคลกูมีแคลกูได้แคลกูได้แคล ให้เตะตายให้เตะตายให้เตะตาย
สวย
กูเจ็บ
ตาย
กูไม่เสียแคลยังไม่เสียแคลกูยังรอดอยู่เฮ้ยกูรอดยังไงวะ
ตายกูตายกูตายนะกูตายนะปล่อยเลย
มันได้
เล่นเลย
โอ้ยแทงครึ่งหลอดเลยเหรอ
สวย เราไปช่วยเราไปช่วย
เฮ้ยพลมันยืนนี่พล
เฮ้ยสิ ตายสวย
คนตาย
ตาย
จบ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 
ตายพล
จบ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 ได้ทั้งแม่งจบเลย
จบกลางจบล่างจบล่างล่างไปล่าง
ไปเฮีย
แอนตีว่าวด้วย
ฮายาเจ็บฮายาเจ็บฮายาเจ็บ
กูจบกูตีป้อมกูตีป้อมกูตีป้อม ตีป้อมกูตีป้อมไอ้น้อง
เฮ้ยฮายาโดกูตัดอะไรอะไรลำเหี้ยอะไร
โอ้ยกูมาถึงติดป้อมพอดีว่ะ
ตีป้อมกูตีป้อมเฮีย น้อง
แต่ก็น่าจะรู้นะว่าใคร MVP อ่ะ
เฮ้ยแอคเกินหน่อยเฮีย